เหมือนพื้น
ในแบบ Backroom
ที่เกิด เนี่ย
เข้ามาแล้ว
โอ้โหทุกคน โคตรกระตุกอ่ะ
<laughs>
ไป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 
เออทางไหนวะ
ไม่รู้เอาสักทางหนึ่ง ลวงผีมันดักหน้านะเว้ย
ไอ้ยถูกทางไหมเนี่ย
ไม่รู้
เออผิดทางนี่วะ มันไม่คงไม่สุ่มใช่ไหมเอ้ยอะไรเนี่ย ว้าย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 
ได้ยินเสียงใช่ไหมครับทุกคน โอ้โหมันวิ่งตามมาเป็นเดอะแบนลุยเลย
โอ้ยตุ้มตุ้ม
เราวิ่งเลาะช่องไง เราวิ่งเร็วด้วยไง เราเฟี้ยวไง
โอ้ยมันตามเรา เอาเฮ้ยไปแล้ว
ครับ
มันเราไปผิดทาง
เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ถ้าจะไม่ผิดนะ แต่ทางนี้ทางตันไม่ใช่เหรอ
ดูก่อน โอ้ย
โอ้ยเนาะ ไปไปเนี่ยจูออนนะครับทุกคนดูไว้นะจูออน
<laughs> มีให้ตรงนู้นเยอะมากเลย
จู๊กได้จู๊กไปค่อยทันหรอก
ประตูมันอยู่ตัวนี้เปล่าวะ
สักพักโผล่มันได้
โอ้ย
ไม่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 ไปอีกไปอีกถ้ามันไม่มีอย่างเงี้ย ทางตันเปล่าวะ ไอเชียทางตันนี่ทางนี้เต็ม กูว่าดักแน่นอน ไอ้เหี้ย
อะ
น่าจะฝั่งนู้นอะนู้นฝั่งนู้นนะ
เอ้ยสุ่มเปล่าเนี่ย
น่าจะสุ่มพื้นที่ใหม่มั้ง
เอาแล้ว
ไอ้เวนเนี่ยมาแล้ว
วัฒน <laughs>
ช่วยด้วยครับทุกคน ผมโดนลูดเกรไล่อยู่ครับ
ไอ้
หมดครับผมโดนเกรไล่ครับ
ไอ้เสียหา โอ้ยเกิดที่เดิมเลย
โอ้โหแล้วกระตุกผีจัดเลย กระตุกผีจัดเลย แล้วมันมากระตุกอะไรแบบนี้วะเนี่ย เต็มเต็มเต็ม
ฮะ
โอเค
พอรู้เปล่า
ทางไหน ลองตรงไปดูไหม เอาทางไหนเอาทางไหนไปเลยอ่ะ
เออตอนนี้
ไปเลยไปเลย
มันสุ่มเหรอวะ สุ่มอย่างเงี้ย
น่าจะ
สุ่มอย่างเงี้ยหาไม่ใช่ที่ปีนั่งได้หมดดิ อืม
เอ๊ะทางนี้มันโวก โอ้ยจีจู รู้เลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย ปลั๊กไฟ มีด้วยเหรอ เพิ่งเห็น
ไม่รู้ แหมตูดเต็มหน้าจอเลย
เออ
เอ๊ะเราต้องหากุญแจหรืออะไรก่อนหรือเปล่า
ไม่น่าหาไม่ต้องหากุญแจหรอกแค่เดินหาเฉย
อืม เคยมีประสบการณ์นะครับทุกคน ถ้ากระตุกปุ๊บรู้ได้เลยว่าโหลดผี
ๆเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มานี่มานี่
ไหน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 
ใช่ป่าวะ
ไปเร็วไปเร็ว ใช่แหละ
เออ
เข้าไปเลย เข้าไปเลยไงโอเคอุ้ย เชีย แป๊บหนึ่งเต็ม คิดตัดอีกละ
เอา
ตัดบ่อยเหลือเกิน เปิดไว้ก่อนนะ หาเลยหาเลยเนี่ย โอ้โหแล้วไม่อัดให้ด้วยนะ
เออ
พี่ผมต้องการให้พี่อัดครับ ให้อัดเครื่องก็ได้วะ
เฮ้ย อะไรวะ กุญแจแน่เลย กุญแจ
อัดแล้วเนาะโอเค อัดละ ไหนเต็ม
ได้กุญแจแล้วต่อไปก็หา มันสุ่มแหละ
นี่ครับ มันก็ต้องมีปัญหาทางโทรศัพท์กันบ้างแหละเล่นในโทรศัพท์ ทำไมเสียงกูใหญ่ยังไง
<coughs> โอ้ยทำไมแหลก
วันนี้มันแหลกมั้งเมื่อวานเล่นไม่แหลกนี่หว่า ใช่ไหม
<laughs> เออ
ไอ้เจ้าของเซิร์ฟบอกไม่ใช่นี่เน็ตแรงจะตาย
เออ อย่างนี้
แยกกันหาแยกกันหาแยกกันหา อ๋อเจอแล้ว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 
อะ เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
เร็วๆครับ
อ๋อมันก็บอกด้วยดีกว่า
ไอ้ตกใจหมดเลย เร็วๆแหม
โอ้โอเค
โอ้ โหโคตรแหลก
ทางเอ้ยทางไหนวะ เอ้ยเออทางนี้ทางนี้ทางนี้เราจำได้
โคตรแหลก เกมนี้นะครับการคานจะเป็นการเร็วที่สุดนะครับผม พยายามอยู่ติดกับเพื่อนไว้นะครับผมอยู่ติดกับเพื่อนไว้เลยนะ ต้องอยู่ติดนะอยู่ติดนะครับ ห้ามแยกกันนะครับ เวลาเจออะไรมันเดี๋ยวมันจะหลงทางกันนะฮะต้องติดตัวติดตูดมันไปเลยนะฮะ
เออ
แบบคุณต้องยอมดมตูดเพื่อนคุณไปก่อนนะฮะ
ห้าม
อย่างนี้นะครับ
อันนี้ห้ามนี่เสียงอะไรห้ามหันหลัง โอ้ หันหลังไปก็ไม่เจอหรอก ตัวมันดำจัด
แต่ว่ามันสามารถแอบอยู่ในร่องได้นะเพราะว่ามันจะผ่านไปเลย เราสามารถเข้าไปแอบตามซอกได้
แต่กูไม่แอบ
หรือเปล่า ไม่รู้ไม่เคยเล่นนะฮะ
ไม่อยากช่วยได้
โอ้ยกระตุกอย่างนี้โหลดผีแล้วน้อง
เฮ้ยอะไรวะ เสียง เมื่อกี้เสียงจากเอ็นเหรอ
เออ
เฮ้ย
นี่แหละ
ไม่ใช่มาโผล่ตรงหน้าเรานะ
โกก็ตายกันหมดดิ แตกคู่แล้ว
มัน เอ้ย
โอ้ยมาเร็ว
หลัง
ไปเร็ว
โอ้โหเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวทางไหนวะ
โอ้โหตัวเองเนี่ย
ซ้ายตลอดมุมไหมเนี่ย ฮะ
ไม่รู้อะ ซ้ายเอ้ยประตู
ไม่รู้แล้วโว้ย
โอ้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 
โอ้ โอ้ยแหลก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 
โอ้โหเสียงเกมดัง
แหลกตลอดเลย
เสียงเกมดังมากเลย
เช็คครับโอเค
ไอ้แบบนี้พอจะรู้วิธีเล่น
เต็มแยกกันหาเลยไหมคนละทางเลย
โอ้โหจะเอางั้นเหรอ ก็ได้
เออ
เอ้ยสีแดง กุญแจสีแดงเราได้
ก็ไปเลย
เอ้ยนี่สีเขียว
ตอนนี้กำลังอยู่กับพี่
โอ้
เชียอะไรวะ
สีแดงไอ้นี่ไม่ใช่
เฮ้ยมึงอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยอ่ะ เออ
ตาย
ว้ายเสียแล้ว ฮะ โอ้โห มันยังคงงงเลยวะ
ตายเหรอ
เห็นจัดจัด
ตายเหรอ
ไม่เห็นเราแล้วนะแต่ว่าเราตกในใต้โต๊ะแล้วมันก็กลับหันหลังไปเลย
ตายพวกนี้มันถั่ว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย หัว
ขีดการ์ด
<laughs> โอ้โหแต่นุกโคตรเยอะเลย
ได้ฟิวสีแดงแล้ว
โอเคโอ้ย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 
แล้วก็ เหลือสีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่ บัสตอนนี้เราไปไม่ได้
ทำไม
มันล้อมเราเฮ้ย มาไอ้ตัวที่เราเนี่ย
ไม่รู้ว่าแอบใต้โต๊ะอยู่ตอนนี้
แล้วก็แอบอยู่ใต้โต๊ะ
แล้วมันเดินผ่านล้วนๆเลยเหรอ ไปไหมทุกคนดูไหม
บัสตอนนี้เองอยู่ไหน
อยู่ใกล้ๆเลย กำลังกลับ ไปห้องฟิว
What the fuck dude
โอ้ย มันอยู่ใกล้มากนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ
โอ
เนี่ยอ้ยู่แถวนี้
ยเหี้ยไปมึง เอ้
กำลังไปช่วย
ย โอ้โห ผ่านตู่ไปดิ
โอ้โห มันอยู่ใกล้ๆมือนี่หว่า
เฮ้ยบอลจะไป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  เดี๋ยว
โอ้ยมันออกมาแล้วเมื่อกี้มันออกมาแล้ว อุ้ยเสียวรูตุด โอ้ยเสียวรูตุดแท้
มึงมาบงอะไรวนอะไรตรงที่เราเนี่ย
สีน้ำเงินหายยัง
ดังยัง โอ้โหมันเป็นอะไรกับมึงเนี่ย
โอ้โหสองตัวนะฮะ
ไปแล้วไม่รู้
นี่พี่ฆ่าเด็กมาใช่ไหมเนี่ยปากเลอะแดงๆอย่างนี้อุ้ยสามตัวไอ้เต็ม สามตัวโอ้โห เฮ้ยตอนที่เราเล่นกันมีแค่สองตัวไม่ใช่เหรอ
สีเขียวได้ยังไงมัน
อย่างนี้ละ
ยัง แต่ว่า ปีกระบอกกูเต้นในเนี้ย
เฮ้ยเต็มมันกำลังไปหานะเว้ย มันกำลังไปหานะเว้ยระวัง
คุณ
ห้องนี้ได้อยู่ได้อยู่ห้องนี้ ไม่น่าพูดเลยหาไม่เจอเลย โอ้กระตุกโลผี
มันดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่
โอเคจะ
นั่นไง อ้าอ้าอ้า ล้อมหน้าล้อมหลังนี่
วิ่งห้องแดงใช่ไหม
โอ้โหหามันในนั้นนั่นเหรอวะ เดี๋ยวสีอะไรอ่ะที่เราไม่ไป
เออ
สีเขียวเหรอ
เหลือแค่ออกอย่างเดียว
โอ้ยไอ้เหี้ยทำไม หนักมันหนักอะไรตรงนี้วะ ออกนั่นเดียวเหรอ
เหลือแค่ออกอย่างเดียว เออรอให้เพื่อนไปก่อน
มันยังไม่ครบมันยังไม่ครบเนี่ยหนึ่ง
เมื่อให้เพื่อนเก็บมาครบแล้ว
ฮะ จริงดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใส่อ้าว เอ้า หาแล้วเหรอ
ไอ้มัน สีเขียวอะยังไม่ไปดู
เอาแล้วเมื่อกี้กูให้มึงไปทำไม่ใช่เหรออุ้ยเฉียดแมม โอ้โห ร้ายมาก
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้โหมันมาอะไรตรงนี้วะ นี่แสดงว่าเมื่อกี้ออกไปไหนไม่ได้เลยดิ
โอ้ยสีแดงไม่ใช่ไม่ใช่นี่ สีแดงเองหาแล้วใช่ไหม
หาแล้วได้แล้วสีแดงฟิวสีอะไรล่ะ สีแดง สีแดง
ฮะ สีเขียวไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้เพื่อนไปสีเขียวมาแล้วใช่ป่าวะ
ไม่ใช่เนี่ยประตูนั้นน็อกนั่นเลยนะจำได้
จำไม่ได้ แต่ว่าข้างบนมันเขียนมันเป็นสีแดง
ฮะ
เข้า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 
ใช่เหรอ
เอาไปไหนแล้ววะเอา อันนี้สิง
อ๋อ
โอ้ยเชี่ย
<laughs> อะไรวะ
โห
โอ้โหจะมาไอ้ตรงที่เราตั้งเยอะเนี่ย
เหลือที่เดียวแล้วไงมันก็วนอยู่แถวนี้แหละ
ไม่ปกติไม่มนเยอะขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยมันกำลังกลับ เต็มล่อมันไว้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเอาของมาให้
อื้อหือ
เฮ้ยไอ้เจม มานี่ เต็มมันตามไปติดๆเลย
ไอ้วัดสีเขียวเฮ้ยเฮ้ย
นะ
สีเขียวไอ้ตรงห้องนี้เอาแล้ว
สีเขียวเอาเร็ว
โอ้โห
สีเขียวเหรอเมื่อกี้ไปแล้วนะ
ไอ้ที่ไปอ่ะคือเราอะ กุญแจสีเขียวนั้นไม่ได้เลย
โอ้ยมันมาสองตัวเลยเต็มมันมาสองตัวกลับไปก่อน มันมาสองตัว
ต้องหาวิธีตู้
คือมึงไม่ต้องย่องเลยหรือไงวะ
ต้องไปหาเองแหละ
ไปไปไป go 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 go
ต้องหากุญแจสีเขียวโอ้ยเจ้ามันอะไรตัวนี้เว้ย
ถ้าไม่มีเสียงหัวใจมันไม่เป็นไรเว้ย
มันต้องไปหากุญแจสีเขียว
สีเขียวอยู่ไหนวะ นี่เหรอ
โอ้ยเหี้ยเว้ย
ไอ้เว้ยนี่มันมาไม่บอกหรือ
อ๋อมา
ไอ้ติ๊ด้
โอ ยโอ้ยตูบ
แล้วสีเขียวเองยังไม่เจอหรือไงวะ
ไม่เจอ
เอาแล้วเมื่อกี้มาเอาสีเขียวแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่สีน้ำเงินมาแล้ว
นี่ห้องเขียวตรงนี้
โอ้ย
ห้องเขียวห้องสีเขียวตรงนี้
โอ้ยเยอะเหลือเกิน
ห้องสีเขียวมันอยู่นี่วัด ตรง
เออเร็วๆแล้วกันสองตัวโอ้โห
แต่เราต้องหากุญแจก่อน
เฮ้ยเต็มยาวออกมา
กูโอ้ยไอ้เหี้ยหนูนี่กุญแจนี่ตอนแล้วโอ้โอ้โอ้
จะล่อให้จะล่อให้ โอเคไปแล้ว
อุ้ยได้แล้ว
เร็วครับพี่เร็วๆเลยครับรีบออกมาครับ
เดี๋ยวก่อน
รีบออกมา
ตอนนี้ต้องหาประตูก่อน โอ้ประตูไหนวะ ประตู
ปลาทูเจอยังครับปลาทู
ประตูไหนวะ
เจอแล้วครับเจอปลาทูแล้วครับ
อ๋อเย้ตอนแล้วเออนั่นแหละ
ได้ฟิวแล้วครับ
ครับ
ไป มูออนเร็วกว่าครับ
เหนื่อย <laughs> โอ้โอ้ทำไมเนี่ย
เหมือนผีกำลังจะมาใช่ ไปเลย พุ่ง
เฮ้ยมาไหนวะ
พุ่งเลย
ไม่รู้แล้ว
ไอ้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทาง
เอ้ยเอ้ย โอ้โห ไปดีกว่า
ทางไหนวะ อันนี้ทางนี้ เร็ว
โอ้ย มาหมดเลยตอนนี้วะ
โอเคอีกสักแมปหนึ่งก็แล้วกัน
วิ่ง วิ่งเฮ้ยผีตามผีตาม
วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้
โอ้ยทางเอาละ
stamina หมด
โอ้ยโอ้ย โอ้ยลังเออ หมดหลังเลย
แจ็คเซียนโอ้ย
รีบรีบ โอ้ยไปตู่จำหน้าเลย โอ้ย โอ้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  โอ้ยไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย ทาง ทางออกเลยวะ สปีดรัน โอ้โห
อย่างไวไง
แหกโค้ง เลี้ยว อ๋อ ไอ้ มันไม่ตามมาแล้วมันตามแล้วโอ้โห ข้างหน้าประตูทางออก ยา
โอ้ยตกใจหมด โอเค โอเค โอเคพอแล้วพอแล้วจบแล้วพอแล้วโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับโอ้โหเมื่อกี้ไม่น่าหันไปดูเลย โอ้ ไหนขอจ้องหน้าใกล้ๆหน่อยดิ เอาไปทำปกคลิก เออโอเค ก็จ้องหน้าใกล้ๆนี้ เออทำปกคลิปอาคารด้วยอาคารด้วย
ฮะ
เออทำปกคลิปทำปกคลิป พอจบ
โอเคก็เอาเป็นว่าก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยกัน แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ไปได้